ทางนี้ได้ปะ เฮ้ยเราเอาหัวไลท์ไหนตั้งอ่ะ
เอาอันเดิมแล้วพี่ก็เขียนว่าต่อ ไปขึ้นแล้วนะ
โอเค
โอเคมาละ
สวัสดีครับลูกเพจครับ ได้คำตอบแล้วนะเบาะแสของการตามหาพ่อให้กับพี่ต้อนะครับ แต่เดี๋ยวขอเช็คเสียงก่อนนะครับ เสียงชัดเจนดีไหมเอ่ย
อืม เสียงโอเค
โอเค เดี๋ยวเราลูกเพจเข้ามาอีกสักนิดนึงเดี๋ยวพูดพร้อมกันเลยนะ สวัสดีลูกเพจครับ ตอนนี้หลังจากเข้าไปรอที่สำนักงานเขตบางเขนนะครับ ประมาณเกือบชั่วโมงได้นะ
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าเลยเหรอชั่วโมงกว่านะครับได้ไปเข้าไปคุยไม่ถึง10 นาทีนะครับรอคิวนาน แต่ว่าก็ได้คำตอบมาเลยนะครับ และคำตอบ ฮะ
ต้องเล่าไปให้ถึง โยงไปที่เราจะไป
ไม่
ต้องโยงนะถ้าไม่โยงจะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงก็ได้ คำตอบที่เราเข้าไปที่สำนักงานเขตบางเขนนะครับทุกเพจก็คือ3ชื่อเนาะที่เราได้เบาะแสของพี่ต้อมาก็คือ สมศรีโพพันธ์นะครับอันนี้เป็นชื่อจากในเอกสารในสูติบัตรของพี่ต้อนะครับแล้วก็มนัสโพพันธ์ชื่อนี้คุณยายบอกนะครับและก็ในเอกสารอีกอย่างหนึ่งนะครับที่คุณพ่อของพี่ต้อเคยเขียนไว้นะครับที่คุณแม่ จำได้แล้วก็เอกสารตัวนั้นมันดันหายไปแล้วก็คือชื่อแสวงมหาวงศ์นะครับเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ
สบายสบาย
กฎระเบียบนะครับของทางสำนักงานเขตบางเขนนะครับสำนักงานเขตทุกที่แหละนะครับมัน ก็ป้องกันนะเนาะข้อมูลทางฐานทะเบียนราษฎร์เนี้ยครับผมเราสามารถค้นได้แค่ชื่อสมศรีโพพันธ์นะครับ จากหลักฐานในสูติบัตรของพี่ต้อนะครับก็ปรากฏว่า ไม่มีข้อมูลขึ้นเลยนะครับชื่อนี้เจอส่วนใหญ่ทั้งเจอทั้งหมดเลยเป็นผู้หญิงนะครับ ผู้ชายไม่มีเลยนะครับเปลี่ยนตัวสะกดก็แล้ว สลับตัวอักษรก็แล้วโพพันแบบไหนก็แล้วสมศรีสออีสีก็ไม่มีนะครับก็ ส่วนชื่อมนัสโพพันกับแสวงมหาวงศ์เนี่ยไม่สามารถค้นได้เพราะ ไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงหรือเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องพี่ต้อไม่ได้เกี่ยวข้องกับอีก2ชื่อนี้เพียงแต่เป็นบอกเล่าและไม่มีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยค้นให้ไม่ได้นะครับ เบื้องต้นครับคำตอบสมศรีมาพี่ต้อ เบื้องต้นคำตอบของคำว่าไอ้พ่อสมศรีโพพันธ์นะครับก็ไม่เจอเนาะ
ครับ
ถามตรงๆรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
มันก็ตอนแรกจากคาดหวังที่ว่าเคยที่พี่สาวเคยไปตรวจอย่างนั้นได้นะครับแต่ที่อาจจะเข้าใจเรื่องของระบบราชการซึ่งมันเปลี่ยนไปเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลอะไรเงี้ยเข้าใจเขาอยู่ครับก็เลยทำให้
ครับ
อาจจะไม่ได้ข้อมูลแสดงว่ามันก็ ต้องยอมรับ <laughs> ว่ามันเป็นเคสที่ยากครับแต่ก็ยังขอบคุณว่า
ครับ พอหรือยัง
โอเค ไม่ท้ออาจจะหาช่องทางอื่นครับก็อาจจะด้านเองมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับก็ยังหวังครับยังความหวังแต่ใดที่เราคิดว่าเรายังอยากได้คำตอบ ที่มันติดค้างในใจอยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าผมหวังแค่ว่าได้เจอเขาไม่ว่าจะเป็นสภาพที่ยังอยู่หรือว่าไม่มีชีวิตอยู่
อืม
แค่เราอยากรู้สึกว่าถ้าเขายังอยู่เราทำไงต่อไป เราต้องดูแลเขายังไงได้อะไรเงี้ยเขามีคนดูแลเรามีคนดูแลพ่อไหมอะไรเงี้ยครับ ก็ยังไงอย่างที่บอกก็คือความเป็นพ่อคือเป็นพ่อ ครับเพราะเราเกิดมาได้ก็ต้องมีพ่อคุณแม่เพราะนั้นคือยังไงเขาก็เป็นบุญมีบุญคุณกับเรา
ครับ
ครับก็ยังไม่ท้อ
ครับยังไม่ท้อนะ
<laughs> ยังไม่ท้อครับ <laughs> ถ้ามันมีช่องทางอะไรที่ยังพอไปต่อได้แต่เรารู้แล้วโอเคงั้นมันก็เหมือนกับว่าที่ทางออกมันมี3ทางเมื่อกี้มันโดนปิดไปทางแล้ว
โอเค 100% ให้เท่าไหร่ อ่า
มันยังเหลืออีก2ทางซึ่ง เรายังไม่ได้ลองมันจะมีช่องทางอื่นที่เปิดให้เราได้บ้างอะไร
อ่ะ อีกสองทางที่เหลือที่ว่าคือ
ก็คือชื่ออีก2ชื่อแล้ว <laughs> อีก2ชื่อแล้วฮะ
อ๋ออีกสองชื่อ อืมอืมอืม
ก็เดี๋ยวก็ต้องหาช่องทางอีกทีนึง
ครับ
นะครับแต่ก็ ตอนนี้ก็โอเคนะครับเริ่มจะได้ตัดอะไรที่ออกไปให้เราได้หาช่องทางที่เจอ
โอเคนะครับ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางครับผมย้อนรอยตามไปที่จังหวัดอ่างทองที่พี่สาวเคยบอกนะครับ
ครับผม
อย่างน้อยๆขอให้ได้เจอ ข้อมูลหรือว่าขอให้ได้เจอคนที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่บ้านคนนั้นนะที่เขาบอกว่าสมศรีโพพันธ์หรือว่ามนัสเอ้ยแสวงมหาวงศ์คนนี้เคยอยู่ที่นี่แต่ว่าย้ายชื่อออกไปแล้วเนี่ยเราต้องหาความเชื่อมโยงตรงนั้น
ครับผม มาวง ตรงนั้น
ต้องย้อนรอยต้องกลับไปย้อนรอยที่จังหวัดอ่างทองดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช้อย
ซึ่ง ซึ่งนั้นก็ประมาณพี่สาว20 21ตอนนี้ก็53แล้ว
30 ปี
บุคคลเบาะแสคนนั้นยังอยู่ไหม <laughs> ต่อมา ความยากคือ
นั่นแหละความยาก
จะอยู่ไหมแล้วเราจะได้เบาะแสที่ใกล้เคียงอะไรไหมเพราะว่า ด้วยอายุครับก็คือมันยากนี่ว่ามันพ่ออาจจะเป็นช่วงบั้นปลายของเขาแล้วมันคนที่อยู่ที่รู้จักเขาก็น่าจะทยอยไปน้อยเหลือน้อยลงนะครับ
ครับ เนาะ
นะฮะแต่ก็ ยังนะฮะอย่างที่บอกว่าเนาะเราความฝันดีไม่ฝัน ยังไงครับ
นะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะลองดูกันว่าเบาะแสจังหวัดอ่างทองจะพาเราไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนเบื้องต้นการเช็คข้อมูลจากฐานทะเบียนราษฎร์ทำได้แค่นี้ครับสมศรีโพพันธ์เช็คได้แค่ชื่อเดียวจริงๆมนัสกับแสวงหาไม่ได้เพราะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ
ครับ
เบื้องต้นสมศรีโพพันธ์ไม่เจอไม่มีนะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองไปหาต่อที่อ่างทองดูนะครับว่ามันจะไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนเนาะ
ขอบคุณครับ